ครับผมก็กราบสวัสดีมิตรรักและแฟนเพลง FCN เป็นที่รักนะครับพี่น้องป้องปายทุกคู่ทุกคนนะครับ FT ลาว FT เขมร FT อินเดียมาเลเซีย อินโดนีเซียนะครับเนปาลศรีลังกาโคลอมเบียมอนโดวานะครับผ่านพึ่งพงทศานประแดกกับช่องกินเกสรป่านะครับก็กลับมาจากทัวร์เขากังหันนะครับบ้านพานดังนะครับทานชัยนะครับเสาห้านะครับไปกับพานดี้นะครับ พาน ผู้ซึ่ง ยังไงล่ะก็พานดังจากรายการเรื่องเด็ดลุยเดี่ยวนะครับ ก็ไปกันแล้วก็ยังไงล่ะครับก็สนุกดีนะครับไปบ้านพี่บ้านน้องนะครับขอบคุณที่หลับที่นอนนะครับขอบคุณอาหารการกินนะครับไปตอนไหนก็ไปรบกวนน้องมันนะครับไปตอนไหนก็จนไปหาน้องมันนะครับก็แรกๆก็ยังไงล่ะครับวันแรกไปก็เจอพายุนะครับวันสองถ้าเจ้าถิ่นไม่พาออกไม่พาหาก็คงจะฟาวนะครับก็สุดท้าย ว่างเว้นจากภารกิจการ อะไรล่ะเขาเรียกว่า นายซุ้มนะครับเจ้าของซุ้มดังอะไรประมาณนั้นนะครับก็พาออกพาหานะครับ ก็ได้มา พอได้ส่งลูกค้านะครับที่ค้างคากันก็จะได้จัดได้ส่งนะครับก็ฝากนะครับช่องกินเกสรป่าโดยพันชลาพึ่งพานพึ่งพงทาซานป่าแดกนะครับ กินเกสรป่าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ้งๆนะครับวันนี้กลับมาก็มีน้องท่านหนึ่งนะครับสั่งมาว่า5หุ่นนะครับ ตีสัก10ตัวนะครับ5หุ่นนี่มันตียากตีลำบากนะครับแต่ก็จะตีให้นะครับผมเคยตีเอาไปใช้แล้วมันไปตกหาย20ตัวตีแล้วใช้ดีมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะตีตับตับตับแล้วก็จะส่งวันนี้นะครับแล้วก็มีทอยเล็ก4หุ่นอีก20ตัวนะครับ ทั้งหมวกทั้งหน้ากากกันผึ้งนะครับทั้งทอยก็ทักมาได้นะครับเบอร์โทรใต้คลิปที่ผมให้นะครับราคาก็ง่ายๆนะครับเป็นกันเองนะครับก็ไม่แรงไม่แพงไปนะครับพอ ได้อยู่ได้กินคนตีนะครับคนใช้ก็สบายไม่ต้องจ่ายมากนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมตีตับตับนะครับก็ฝากรับชมคลิปอย่างมีความสุขนะครับฝากรับชมคลิปแบบยังไงล่ะบันเทิงบันเทิงอะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเคครับ มีน้ำเด้อ น้ำมีบ่ โอ้พอมัด พอมาลีช่อนี้
ทั้งวัน พานชลาหาพึ่ง
ไม่ได้น้ำ
น้ำไม่มี
ครับไม่ได้น้ำไม่ได้น้ำ
ไม่ได้น้ำ ไปเขตไหนในตรงนี้อย่าให้พานชลาไปนะครับ
น้ำฝ่อ
ไม่มี
น้ำฝ่อหมด ผมไม่ให้ขึ้นแล้วครับ
ให้ขึ้นเองก็ฝ่อเหมือนเดิม
แก่พร้อมไม่ได้อะไร
หลังแดงอย่างเลย
ครับผมเดี๋ยวรอดูไอ้ผลงานน้องนะครับจะโยงลงมาหรือว่าจะ
ลงแล้วครับ
ยังไงโยงลงไหมครับ
เดี๋ยวมาดูข้างล่างครับมาดูข้างล่างมาดูข้างล่าง
ครับผม
มาดูของเขาขึ้น เป็นตัวอย่างนะครับไม่ใช่พานชลาขึ้นนะ ให้ชมนะครับให้ชม
ครับผม
ครับ
ก็ตับทอยให้พี่ดีไงนะครับขึ้นไปนะครับพานดังแห่ง เรื่องเด็ดลุยเดี่ยวนะครับ กำลังจะขึ้นไปเมียนนะครับ เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าจะอากลากอากลากไหมนะครับน้ำจะฝ่อหรือเปล่าเพราะว่าผมเป็นคนตีทอย ไม่ได้เช็ดหน้ากล้องกล้องมันบ่งามนะครับนี่นะครับเป็นกำลังใจพันดีครับพันดีกำลังจะขึ้นไปสอยนะครับ เขาอยู่ข้างใต้นี่นะครับถ้าว่าจิตท้ายก็เฝ้าจุดครบซะครับถ้าบ่จุดครบนี่เดี๋ยวจิเป็นเลี้ยง <laughs> กับไฟอยู่ใส่ละเนาะบัดที่นี่ ไปจุดครบก่อนครับบ่ประมาทบ่ประมาทบ่เก่งครับบ่เก่ง อากลากบ่ครับเดี๋ยวก็หู โอ้เห็นแล้วครับอันใช้ลังหนาตึบนี่เต็มแล้วครับ แบบนั้นเต็ม
นี่อาลากแล้วยังน่าจะถอดกลางหน่อย
ครับ ปอก อันดับแรกกับปอก8เลยครับแต่ว่าจะเด้งบ่เด้งนะครับเบิ้งน้ำนะครับถ้าว่าได้น้ำนี่8เด้งนะครับอาจจะ9เด้ง ปีเด้ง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 บ่
ไม่ได้มัน
เด้งไหม
ไอ้กลางน่าจะดำเลย เพราะว่าไอ้ชายมันบางไอ้หนามันไม่บาง
บ่มีน้ำก็บ่แม่นงิ้วแล้ว กิ่งมันขวาง เออ ทิ้งเลยใต้ต้นแหละ เออ โอ้ไฟลุกแทะนาย
โอ้ถอดกลาง
ทอดกลางเนาะทอดเร็วเนาะใช่เนาะ
มัน20 กว่าบาทนะจ๊ะแล้วที่นี่มันนั่นน่ะมันจับเป็นเชิงยานยังไงเชิงกระดาษแล้ว โอ้ น้ำสวย โอ้ถอดไอ้ เนี่ย
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณ25-26 วัน
ประมาณนั้นนี่
ครับพอวันผมเห็นว่ามัน
โอ้น้ำอุกลุกเลยครับเดี๋ยวซูมให้เบิ่งน้ำงาม
ดีเลย นี่ถือว่า ไอ้ น้ำหัวน้ำใหญ่กว่าหลัง น้ำเต็มหลอดไหมครับ เต็มเปี้ยเลยเต็มเปี้ยผมว่าแล้วมันต้องเต็มเปี้ย น้ำดีครับเขตนี้ เขตซับกระดนน้ำดี
ถ้าผ่านชลาขึ้นนะ
ถ้าพานชลาขึ้นฝ่อครับเพราะ ไอ้ เขตโคราชที่พานชลาขึ้นน่ะไม่มีน้ำครับ
เออ
ให้ขึ้นลังนึงเมื่อกี้นี่ ฝ่อหมดเลยบอกว่าโอ้พอละมั้งไม่ต้องมานี่แล้วว่า
พอ
จะมาทำให้พึ่งเขตนี้ ไม่มีน้ำฝ่อ ก็เลยพานดีขึ้นเอาเองเลยนะ ลังสวยลังสวยขนาดนี้ถือว่าลังสวยอยู่ ลังเป็นรอบแรกอ่ะ
อู้น้ำพี่น้องเอ้ย
อ้าวด้านหนึ่งปิดตา ด้านหนึ่งเต็มหลอดกำลังจะปิดหมดนะ ดูน้ำหัวน้ำมันใหญ่กว่าหลังนะ โอเคเลยจัง ด่าฝนนี่ เฮ้ย น้ำไปไหลมาจากตรงไหน ดีขุดคอนนะเนี่ย เปลี่ยนมาจับ ซ่อนเลยเปลี่ยนมันจับซ่อน ขุดคอนนะ ขุดคอนไปดัก ให้ตลอดดังเลยนั่นแหละ เปลี่ยนมาจับซ่อนช่วงหน้าฝนมีโอกาสมาจับที่ไงเพราะมันเปิด ต้นกระบอกอยู่ซุ่มคนนี้น่าจะนั่นแล้วไปอยู่พื้นอย่างนั้นน่าจะน้ำดีกว่า วันนี้น่าจะ ทั้งวัน
นี่ครับ
ผ่านจะลาหาพึ่ง
ไม่ได้น้ำ
น้ำไม่มี
ครับไม่ได้น้ำไม่ได้น้ำ
ไม่ได้น้ำ ไปเขตไหนในตรงนี้อย่าให้พานชลาไปนะครับ
น้ำฝ่อ
น้ำไม่มี
น้ำฝ่อหมด <laughs> ผมไม่ให้ขึ้นแล้วครับ
ให้ขึ้นเองก็ฝ่อเหมือนเดิม
แก่พร้อมไม่ได้อะไรอีก
หลังแดงงำเลย
ครับผมเดี๋ยวรอดูไอ้ผลงานน้องนะครับจะโยงลงมาหรือว่าจะ
ลงมาแล้วครับ
ยังไงโยงลงมั้งครับ
เดี๋ยวมาดูข้างล่างครับมาดูข้างล่างมาดูข้างล่าง
ครับผม
มาดูของเขาขึ้น เป็นตัวอย่างนะครับไม่ใช่พานชลาขึ้นนะ ให้ชมนะครับให้ชม50 เซนนะครับ
โอ้โหน้ำ
น้ำโอ้โห3 โล
โอ้โหนะครับน้ำงาม
ใหญ่
ยอมนะครับ
มิดตา
ครับ
มิดชิดเต็มเปรี้ย
เดี๋ยว แบบน้ำแบบเนี้ยนะครับอยากขึ้น
แต่ถ้าพานชลาขึ้นไปไง
ครับอยากขึ้นเองสักลังครับ
ขึ้นไม่ต้องพอเลิก
<laughs> ไม่ต้องรอเลิกขึ้นเลยเนาะ
ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ต้องขึ้นนะครับถ้าขึ้นไปฟอ
ครับผม
เนี่ยเห็นอย่างเงี้ยลองเป็นพานชลาขึ้นกันนะ
เรียบร้อยเลยฝ่อหมด
เรียบร้อย หลังเนี่ยดูหลังนิดเดียวเองครับ เนี่ยหลังแค่เนี่ย หลังแค่นิดเดียว ดูน้ำเขาดู
นะครับโอเคครับทั้งน้ำทั้งรังนะครับก็
โอเคบล็อก8ใช่ไหม
เป็นกำลังใจอันนี้ถือว่าก้าวเด้งครับ
เราเด้งใช่ไหม
ครับผมก้าวเด้งครับผมน้ำก็ดีนะครับ
โอเค เนี่ยรอยน้ำเดี๋ยวเขาจะหยอดตามรังด้วยเห็นไหม เราชิมน้ำเนี่ย
นี่หวานไหม
หวานเจี๊ยบเลย
โอ้ยสวรรค์น้ำดิ เอาครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งซอยน้องมันถอดถอยนะครับอ่ะ ครับจังไหนก็เป็นกำลังใจแน่นะครับมากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เด้อครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาลงคลิปใหม่ๆที่รับชมนะครับงานของพานผึ่งโพงทัศานประแดกนะครับหรือว่าพานชลาหน้าตาดีหน้าตานี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับยืนหนึ่งนะครับช่องกลิ่นเกสรป่าใครๆก็รู้ว่า แอดมินหน้าตาดีนะครับผม ครับผม นู่นครับหลังใหญ่ๆเห็นไหม นะครับผมอยู่กับพันดี้นะครับกำลังจะขึ้นไปสอยตีถอยมาให้ประมาณสัก พัน นะประมาณสัก10 กว่าตัวครับต้นใหญ่ครับแต่ว่าก็ มันมีกิ่งไต่ไปไต่มาอยู่ครับ เดี๋ยวดิเดี๋ยว อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป หาไฟแช็กก่อน โอ้ มันลืมไฟแช็กมันแม่นแนวบ่ ที่ขึ้นมาถ่ายคลิปเขา พี่น้อง นะครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ที่ขึ้นมาถ่ายคลิปเขาเดี๋ยว ครับเดี๋ยวจุดครบก่อนครับ จะถ่ายคลิปอะ แม่จะไปลืมไฟแช็กบ้าบ่ เอาลูกพี่เอาเลย โอ้ที่แหนที่ห้อยอยู่ไหนล่ะ พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาถ่ายคลิปเขา นะครับแต่ว่า ตัวเจ้าของลืมไฟแช็ก เดี๋ยวหามองขึ้น ใกล้ๆสักหน่อยก่อน ขยับขยับขยับ ขยับมานี่
ขาวขาว
โอ้มืนถูกวะ ยังไงล่ะ ดีดเลย
ขาวครับผมนางฟ้า
โอ้หาบ่อนขึ้น บ่อนเหยียบไม่มี
สวยครับ
ครับก็ไปฮอดใดแล้วล่ะ เลยครับผึ้งก็ได้ กำลังดี อันนี้ย้ายมาจากต้นบกก็ดี ผึ้งมันเลยย้ายได้เนาะ
ใหญ่มาพอดี
โอ้ย นะครับเหนื่อยครับ คนหนึ่งตีถอยคนหนึ่งขึ้นมันก็เร็วครับ ช่วยกัน อากลากอากลากแล้วครับหลังนี่ ขาวน้ำก็ยังดีเลย โอ้ยเมียหอบแหกๆ อันที่ท้ายคลิปท้ายหยังก็ให้มันรัดกุมนะครับเด้อ มันบ่เจ็บตัวละดีสุดครับ โชว์น้ำแน่พันดิยกมาข้างนี้แน่ เดี๋ยวซูมหน่อยโอ้โห นะครับน้ำสวยน้ำสวยนะครับเอาครับหลังก็อากลากอยู่
สวยครับน้ำสวย
คนหนึ่งตีคนหนึ่งขึ้นนะครับอ้าวหลังก็อากลากอยู่ครับขาวจั๊วเลย ตากล้องนี่สำคัญเลยครับเด้อถ้าจะขึ้นที่หยังก็เซฟซะนะครับเวลามันตอดแล้วมันตอดนี่มันลงบ่ทันนี่มันเจ็บนะครับถุงไม้ถุงมือจุดครบกับจุดบ่ติดอีหยังก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ พี่ๆน้องๆใดที่มักการหาการ อันผจญภัยแบบนี้นะครับ อย่าประมาทนะครับก็ให้ว่า เตรียมให้พร้อมนะครับถุงไม้ถุงมือชุดเซฟตี้อีหยังมีหยังที่ว่ามันแบบ มันปลอดภัยต่อเฮานะครับ แบบนั้นนะเนาะ โอ้นั่นเห็นบ่ ผมบอกแล้วขออนุญาตใส่ถุงมืออีกอันหนึ่งครับเรียบร้อยแล้วครับพันนี่ยุ่งไปแล้วนะครับผมก็จีถ่ายน้องลงไปก่อนแล้วก็จีถอดถ้อยให้เขานะครับ ซอยกันนะครับคนหนึ่งขึ้นคนหนึ่งตีนะครับถอด ซอยกันตีซอยกันมันก็จะเลี้ยวนะครับมันจะบ่ซ่านะครับเอาง่ายๆว่า โอ้โหถ้าผู้เดียวนี่แบกหลายๆมันก็บ่ไหวบวกหลายๆก็โอ้ยหม้อตายพี่น้องเลยอ่ะ เดี๋ยวลูกพี่ดีเขาลงมาครับผมเขาจะได้ถอดถอยลง มาแล้วก็ดึบกระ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 ดึบผมที่หนีทางก็เด้อครับเด้อ โอ้ เป็นแด โอ้อักลากอยู่ครับแต่ว่า น้ำนี่เด้จังไดนะครับ ไปขึ้นไปชมครับผม โอ้ยน้ำบ่มีครับพอ น้ำมีอยู่ขังครับ อากลากอยู่นะครับขาวอยู่ทางนี้ แต่น้ำปิดปูนอยู่ข้างหนึ่งครับ งามอยู่ครับงามอยู่ หามีดก่อนหามีดหามีด งามอยู่ครับงามอยู่ เออ เออ เสียง นายพรานนำกันเกิดนะครับก็อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้เนี่ยนะครับไป ลงต้นหมอกต้นไม้นะครับไปหา ชมหาเบิ้งห้างต่อไปนะครับว่ามันที่มีน้ำมีรังบ่ครับจังไดก็ไปเบิ้งน้ำการอีก แปะแท้ นะครับอ่ะลองเบิ้งนะครับกระดือเปา น้ำ มีบ่ลัง พอได้ เฮ้อน้ำ คือบ่ ครับ เมื่อยกระดือเปานะครับ ท่านเต็มดี โอ้ เมื่อย อ๋อ น้ำครับ กำลังดี โอ้ พี่น้องเอ้ย อ่ะ ครับผม เอาไป โอเค ผมพี่น้อง มื้อนี้ก็เมื่อยแล้วครับ จังใดก็ฝากด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ งานของอันผู้เฒ่า พรานชราหน้าตาดี พรานผึ้งโพงทะซานปลาแดก กับช่องกินเกสรป่านะครับ กระดิ่งแจ้งเตือนสำคัญนะครับ ปิ๊งปิ๊ง ตามแล้วกดแล้วอย่าไปกดซ้ำนะครับ เดี๋ยวมันจะเลิกติดตามนะครับ ผู้ใดที่เข้ามาใหม่ๆก็ฝากนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ก็เป็นอันว่าเมื่อยแล้ว สวัสดีครับผม